คลิปนี้ฝากถึงอาจารย์ออสวิรชัยนะคะ ที่เข้ามาพูดถึงอาจารย์เบียร์เรื่องเงินบริจาคที่อาจารย์เบียร์ เปิดบัญชีให้พวกเรานะคะ หรือคนที่มีใจเป็นกุศลนะคะ บริจาคเข้าในชื่อของญาติก็คือพ่อของอาจารย์เบียร์ อาจารย์ออสบอกว่า เป็นห่วงเป็นห่วงอาจารย์เบียร์มากนะคะ เพราะว่ากลัวสังคมจะครหาว่าร้ายว่าไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมไม่ถูกหลักธรรมาภิบาลไม่โปร่งใสพูดง่ายๆคืออาจารย์ออสแกกลัวนะคะกลัวว่าเงินที่บริจาคให้อาจารย์เบียร์ในชื่อของบัญชีของคุณพ่อเนี่ย อ่าชื่อของคุณพ่ออาจารย์เบียร์เนี่ยได้เยอะแล้วอาจารย์เบียร์จะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว นะคะอาจารย์ออสแกแกกลัวอย่างนั้น ดิฉันลงทุนพูดกลางนะคะ อาจารย์ออสฟังนะคะ ฟังดิฉัน ดีๆนะคะคือดิฉันเนี่ยรู้จักอาจารย์ออสมาสักพักแล้วนะคะก่อนหน้านี้เคยติดตามผลงานว่าท่านเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศ แล้วก็มามีข้อพิพาทกรณีพิพาทกันกับพี่หนุ่มกรรชัยดิฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านแต่เห็นว่าพอมีประเด็นนู้นประเด็นนั้นประเด็นนี้อาจารย์ออสก็จะเข้าไปแผลมตรงนั้นทีแผลมตรงนู้นทีแผลมตรงนั้นทีดิฉันก็ไม่ได้เข้าไปดูเนื้อหาแล้วก็ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเพราะว่าผ่านๆไปจนกระทั่งมาถึงเรื่องอาจารย์เบียร์ถามว่าทำไมดิฉันถึงเสนอหน้าเข้ามาพูด ดิฉันจะชี้แจงให้ฟังนะคะ ดิฉันไม่ทราบเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ออสเคยได้สละเวลานะคะ สามสี่เดือนตั้งแต่อาจารย์เบียร์ดังดังเป็นพลุแตกเนี่ยค่ะพลุแตกดาวค้างฟ้า อยู่ในตอนนี้นะคะในส่วนของทางธรรมเนี่ยนะคะอาจารย์ออสได้เคยสดับตับฟังผึ่งหูผึ่งตาฟังอาจารย์เบียร์บ้างหรือเปล่าดิฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ อาจารย์เบียร์เนี่ยแกเปิดรับบริจาคนะคะแกเปิดบัญชีไหนแกบอกหมดว่าเนี่ยบัญชีพ่อกู นะคะแล้ว เขาดึง statement ทุกรายการไปโชว์ไว้ในหน้า บ้านฟ้าของชื่อคนตื่นธรรม แล้วเวลาจะเราจะบริจาคอะไรอาจารย์จะให้ไปบ้านเขียวแอสไซสาธุบ้านเขียวมันจะมีกฎหนึ่งกฎสองกฎสามกฎสี่โครงการไหนโครงการไหนอาจารย์ชี้แจงหมดและดิฉันจะบอกให้ทราบว่าทำไมทำไมถึงไม่เปิดในนามของวัด ตอนนี้วัดกี่วัดคะในประเทศไทยมีกี่วัด แล้วเปิดบัญชีอยู่มีกี่บัญชีในตามบ้านฟ้าในตามบ้านแดงในตามบ้านเขียวสารพัดวัดค่ะสารพัดวัดที่จะรับบริจาคให้กับคนไทยผู้อยากมีจิตใจเป็นกุศลนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้อยากจะบริจาคเพราะอะไรรู้ไหมคะ คนเราถึงแม้ว่าปากปากจะบอกว่าปลงได้แค่ไหนตัวดิฉันเองก็เช่นกันทำบุญดิฉันก็อยากจะได้รู้สึกว่ารู้สึกดีปราบปลื้มปริ่มเปรมและรู้แน่ว่าเงินที่ดิฉันทำไปเนี่ยถึงให้กับส่วนที่ดิฉันจะทำจริงๆ แต่เราไม่มั่นใจไงเราไม่มั่นใจว่าถ้าเราโอนไปที่วัดโน้นวัดนี้วัดนั้นแล้วจะถึงจริงๆหรือเปล่า อาจารย์ออสเข้าใจไหม ทีนี้พอมีคนที่เราศรัทธามากๆอาจารย์เคยได้รับการศรัทธาจากใครแบบนั้นไหมคะอาจารย์ออสอันนี้ดิฉันไม่ทราบได้ดิฉันไม่ไม่ขอตอบตรงนี้แทนเนาะแต่บังเอิญอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีคนศรัทธาหลายล้านคนย้ำย้ำว่าหลายล้านคนไปดูช่องทาง TikTok ที่ติดตามค่ะ สามสี่ ล้านคนพออาจารย์เปิดบริจาคและชี้แจงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้า บัญชีนี้เพื่อไปทำอะไร เราศรัทธาในตัวอาจารย์อาจารย์ดังไง อาจารย์ดัง ตรวจสอบได้โปร่งใส ดิฉันมั่นใจ เข้าใจไหมคะดิฉันเลยอยากที่จะทำบุญร่วมกันกับคนที่มีบุญบารมีและมั่นใจได้ว่าเงินห้าบาทสิบบาทเจ็ดบาทหรือเก้าสตังค์ของดิฉันเนี่ย จะไปถึงอย่างจุดหมายปลายทางที่ดิฉันอยากจะทำบุญนั้นจริงๆอาจารย์ออสไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องห่วงอาจารย์เบียร์จนมากเกินไป นะคะไม่ต้องห่วงจนตัวเองเดือดร้อนแบบนี้เนาะ อาจารย์เบียร์แกชี้แจงหมดแล้วเงินที่เข้ามาเท่าไหร่โอนออกในครั้งเดียว นึกออกไหมคะเราไปดูสิคะเราไปดู statement ที่แกโชว์หน้าบ้านฟ้าสิคะ แล้วอาจารย์ออสเนี่ย ที่มีใส่แว่นด้วยอ่ะน่าจะเห็นชัดมากกว่าคนอื่นเนาะ ทีนี้คือดิฉันจะบอกอย่างนี้เนาะ คนทำบุญอย่างพวกดิฉันเนี่ย ยังไม่เดือดร้อนที่จะตรวจสอบอาจารย์เลยอะค่ะ พวกเราไม่เคยเดือดร้อนเลยเพราะ อะไรรู้ไหมคะ ดิฉันเคยสงสัยว่า พระอาจารย์พยอมวัดสวนแก้ว ซึ่งทุกคนในประเทศไทยบอกว่าศรัทธาท่านเหลือเกิน ท่านพระพยอมใจบุญแต่ทำไมปล่อยให้ท่านเป็นหนี้วัดเป็นหนี้อยู่ได้ตั้งนาน แต่พออาจารย์เบียร์มาระดมทุน หลุดหนี้ไปแล้วเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วคุณสงสัยไหมคะ ไม่ใช่ว่า บัญชีวัดสวนแก้วไม่มีหรอกเหรอคะมี ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ ไม่ศรัทธาอาจารย์พระพยอมไม่ใช่นะ แต่เราไม่รู้ว่าไปแล้วถึงหรือเปล่าหรือจะมีคนช่วยอาจารย์พระพยอมจัดการตรงนี้หรือเปล่าแต่พอมีอาจารย์เบียร์มาเป็นสะพานบุญ เรามั่นใจมากค่ะว่าเงินเนี่ยไปถึงแน่และเห็นไหมคะยอดชี้แจงแม้แต่เศษสตังค์อาจารย์เบียร์ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเนี่ย พวกเราทุกคนโอนไปหนึ่งสตังค์สองสตังค์สามสตังค์ก็ได้ไปช่วยไถ่วัดที่ดิน ของพระพยอมให้มาเป็นวัดอย่างทุกวันนี้ทั้งๆที่มีคดีความอยู่กี่สิบล้านปีแล้วไม่เห็นมีใครจะมาเป็นห่วงเหมือนตอนบัญชีอาจารย์เบียร์เปิดรับบริจาคแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละคือที่ดิฉันอยากจะบอกอาจารย์ออสนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ใครก็ตามที่อยากจะตรวจสอบอาจารย์เบียร์เนี่ยก่อนที่จะตรวจสอบหรือว่าจะเป็นประเด็นจะพูดอะไรเนี่ยนะคะ กรุณาไปดูคลิปของอาจารย์เบียร์หน่อยเพราะที่ผ่านผ่านมาเนี่ยอาจารย์เบียร์บอกตลอดบอกตลอดบอกละเอียดยิบ ยิบจนไม่รู้จะยิบยังไงค่ะมีแต่พวกใจดับใจบอดหูดับหูบอดเท่านั้นแหละค่ะที่มันไม่คิดจะฟังมันใช้ปากในการพูดอย่างเดียวเหมือนดิฉันมีปากจริงค่ะแต่ดิฉันใช้หูฟังก่อน แล้วก็เปิดใจฟังก่อนคิด วิเคราะห์ และดิฉันก็แยกแยะก่อนก่อนที่ดิฉันจะพูดอะไรออกมา ดิฉันไม่อยากที่จะโชว์โง่ค่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้ก้าวล่วงใครนะดิฉันหมายถึงตัวดิฉันเองนะคะ สังคมไทยเราเดี๋ยวนี้แปลกเนาะประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้แปลกเนาะ ตรวจสอบฆราวาสสอนธรรมตรวจสอบเรื่องเงินบริจาคเก่งมากเลย ที่อย่างอื่นไม่มีหน้าให้ตรวจสอบตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่มีใครกล้าแตะ แต่เห็นว่าอาจารย์เบียร์ ไม่มีแบ็คอะไรที่ไหนไม่ใช่คนใหญ่คนโตอะไร เยอะจังเลยกันนะคะเยอะกันจังเลยค่ะ ยังไงก็ตามแต่ ขอบคุณอาจารย์ออสแทนด้วยนะคะขอบคุณแทนด้วยนะคะอาจารย์ออสที่เป็นห่วงอาจารย์เบียร์ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงอาจารย์เบียร์เพราะอะไรรู้ไหมคะ ผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้ธรรมะย่อมรักษาอาจารย์เบียร์แน่นอนค่ะ จากใจเลยค่ะเครื่องแกงคุณนายทองคำนองกุ้งนางเศร้าตายปลายเมืองลุงอยู่ฮัดย้ายเมฆค่ะเครื่องแกงค่ายลาดหนัดนะคะ